Are you ready to read for today?
Yes.
Ah, this story about car. Say car.
Car.
Ah, read together. My car is red
My car is red
and small.
and small.
It has four doors
It has four doors
and black seats.
and black seats.
Every day,
Every day,
I drive it
I ride it
to work and back.
to work and back.
I like
I like
listening to music
listening to music
while I drive.
while I drive.
My car
My car is
is old,
is old,
but
but
it still works well.
it still works well.
อ่ะอ่ะเรามาแปลประโยคที่หนึ่ง My car is red.
My car is red.
รถของฉันมีสีอะไรคะ
รถของฉันมีสีแด
สีแด ง
ง
and small
รถและเล็ก
อ่ะและเล็ก It has four doors มีมีมีอะไร
มีประตูสี่
มีประตูกี่ประตูสี่ประตู
สี่
and black seat
And black seat.
อ่ะเด็กๆ student underline S E A T S seat คำนี้ค่ะ แปลว่าเขียนข้างบนว่าที่นั่งอ๋ออืม Next, every day
Every day
I drive it.
I like it.
เขาบอกว่าทุกๆวันทำไม
ทุกๆวัน
I drive แปลว่าอะไร I drive ฉันอะไร
ฉันขับรถ
ฉันขับรถอ่ะ
และ
I drive it to work ฉันขับไปไหน work work work
ไปที่
ทำงาน and back แล้วก็ขับทำไม กลับบ้านอ่ะ
ทุก
I like listening to music ฉันชอบทำไม
ฉันชอบฟังเพลง
ฟังเพลง While I drive While เด็กๆขีดเส้นใต้คำนี้ W H I L E ขณะที่
ขณะที่
อ่า write in your paper write in your paper please. I drive อ่า drive แปลว่าอะไรลูก D R I V E ขับ ขับอะไรคะ
ขับรถ
อืม My car is old.
My car is old.
O what does it mean? O O L D.
O L D.
อ่า O แปลว่าเก่าหรือแก่เขียนด้านล่างนะลูก
เก่า
เก่าก็คือรถของฉันทำไม
มันเก่า
เก่า ถ้าแก่ใช้กับเป็นคนโอเคไหม หนังสือเล่มนี้เก่า รถคันนี้เก่า ถ้าแก่ใช้กับ old man old woman ใช้กับคนโอเคไหมคะ
คนแก่
อ่ะ อ่ะเด็กๆ read together. But
But
it's still
it's still
still S T I L L still.
Still.
Still แปลว่ายัง
ยัง
เอออ้าวมันเก่าแต่ว่ามันทำไม It still works well. Works แปลว่าทำงาน แต่แล้ว well แปลว่าดี แล้วเขาบอกว่า works well รถคันนี้ทำงานได้ดีไม่ใช่ ถ้าเป็นรถเราใช้คำว่า รถคันนี้ยังใช้งานได้ดี works W O R K S ใช้งาน
S T S T.
Well W E L L ดีอ่า My car is old but it still works well แปลว่ารถของฉันมันทำไม เก่ามากเลยแต่ว่ามันทำไมยังใช้งานได้ดีก็คือยังขับได้อยู่นั่นเอง
ความความมันไม่อยู่ตรงไหนแล้วคะ